สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆนะคะคลิปที่แล้วครูสาวหายตัวได้แต่คลิปนี้ไม่หายตัวแล้วนะคะเด็กๆก่อนอื่นเด็กๆจ๋าเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะ สบายดีกันนะคะ ตื่นกันแล้วยังคะเด็กๆ บางคนก็ตื่นแล้วบางคนก็ไม่ตื่นทีเดี๋ยวครูสาวรอเพื่อนๆนิดนึงนะคะเด็กๆผู้ปกครองคะเป็นยังไงบ้างคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านนะคะที่ช่วย ทำการบ้านให้เด็กๆบางครั้งก็อาจจะส่งช้าก็ไม่เป็นไรนะคะทยอยทำได้ไม่เป็นไรค่ะ เด็กๆมากันแล้วยังคะเด็กๆถ้ามากันแล้ววันนี้ก่อนอื่นเดี๋ยวครูสาวมีคำคล้องจองเล็กๆน้อยๆให้เด็กๆพูดตามนะคะ มานี่สิ มาเรียนตัวสระอี สระอีเราไว้ข้างบน พยัญชนะจะมีอยู่ข้างล่าง จำเอาไว้ให้มั่นสระอีอีกครั้งนะคะเด็กๆมานี่สิ มาเรียนตัวสระอี สระอีเราไว้ข้างบน พยัญชนะจะมีอยู่ข้างล่าง จำเอาไว้ให้มั่นสระอี วันนี้เราจะมาเรียนอะไรคะเด็กๆสระอีก่อนอื่นเหมือนเดิมครูสาวจะทบทวนสระให้เด็กๆทุกครั้งนะคะ เพื่อให้เด็กๆจำสระได้พร้อมหรือยังคะเด็กๆสระ อู สระ อา สระ อา สระสระอะไรคะเด็กๆสระอื สระอี สระอะไรคะเด็กๆช่วยครูสาวหน่อยค่ะ สระอะไรคะสระอู สระ โอ แล้วก็ครูสาวจะทบทวนพยัญชนะด้วยนะคะเด็กๆจ๋า ปอปลา งองู เด็กๆพูดไปด้วยนะคะ มอ ม้า จอ จาน อะไรคะเด็กๆ ขอไข่ ลอ ลิง ยอ ยักษ์ ผอ ผึ้ง มอ ตัวอะไรคะเด็กๆช่วยครูสาวหน่อยค่ะมอหมา ตอเต่า ตัวสุดท้ายสำหรับวันนี้ตัวอะไรคะเด็กๆทอ ธงเด็กๆจ๋าเด็กๆไปหยิบหนังสือภาษาไทยเล่มสีเขียวมาเลยนะคะเด็กๆวันนี้ครูสาวสั่งการบ้านสองหน้าเหมือนเดิมค่ะ ให้เด็กๆทำหน้าที่ สิบสาม สิบสาม และ สิบสี่ ย้ำสองหน้านะคะเด็กๆสิบสาม สิบสี่ หนังสือภาษาไทยเล่มสี เขียว สำหรับคลิปวิชาภาษาไทยวันนี้ครูสาวก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ